วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอชุกรต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทรงเมตตาให้กระผม คณะครู และพี่น้องทุกท่าน ได้มีลมหายใจมาถึงรอมฎอนนี้ เพื่อทำอามานอิบาดะห์ในเดือนอันประเสริฐ ทั้งการถือศีลอด การละหมาดกิยามุลไล การอ่านอัลกุรอาน การบริจาคทาน ตลอดจนถึงการทำความดีใดๆ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเพิ่มพูนผลบุญให้กับเรา หลายคนที่มีพี่น้องต่างศาสนิก มักจะถูกถามบ่อยครั้งว่า ทำไมเราต้องถือศีลอด แม้กระทั่งตัวเราก็ตาม ที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราถือศีลอดไปเพื่ออะไร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ โองการที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุ กะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุม ละอัลละกุมตัตตะกูน ความว่า โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย ได้มีบัญญัติให้พวกเจ้าทำการถือศีลอด ดังที่ถูกกำหนดแก่บรรดาชนยุคก่อนหน้าพวกท่าน ทั้งนี้เพื่อพวกท่านจะได้มีความยำเกรง ท่านทั้งหลายครับ ถ้าท่านตั้งใจฟังผม และได้ยินช่วงท้ายของโองการที่ว่า ทั้งนี้เพื่อพวกท่านจะได้มีความยำเกรง นี่แหละครับ คือคำตอบที่แท้จริงว่าเราถือศีลอดไปเพื่ออะไร ก็เพื่อสอนให้เรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นเอง เพราะการถือศีลอด คือการอดกลั้นทั้งกายและใจ มิใช่แค่การอดอาหาร และเราได้รับความหิวกลับไป แต่เราต้องมีความอดทนต่อการละเว้นความชั่ว ระงับความโกรธ อารมณ์ไฟต่ำต่างๆ และมีความอดทนต่อการทำความดี ทั้งส่วนที่เป็นฟัดดูและสุนนะห์ ซึ่งอามานอิบาดะห์เหล่านี้ จะหล่อหลอมให้เราเป็นผู้ที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ นอกจากนี้แล้ว สิ่งสำคัญที่รอมฎอนสอนเรานั่นก็คือ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่นในยามที่เขายากลำบาก ถ้าท่านทั้งหลายเปิดตาเปิดใจมองยังพี่น้องมุสลิมทั่วโลก ที่กำลังถูกอาธรรมในขณะนี้ ทั้งพี่น้องปาเลสไตน์ ซีเรีย หรือใกล้บ้านอย่างชาวโรฮิงญา การอดอาหาร สิบห้า ชั่วโมงของเรา เทียบไม่ได้แม้เศษเสี้ยวเดียวของความยากลำบากของพวกเขาเลย เพราะพวกเขาอยู่ท่ามกลางทำสงคราม บ้านและมัสยิดถูกทำลาย ตกอยู่ในภาวะขาดแคลนอาหาร บางคนไม่มีกระทั่งน้ำดื่มสักหยดเดียวให้ดับกระหาย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ในหมู่พวกเจ้าจะยังไม่มีศรัทธา จนกว่าพวกเจ้าจะรักพี่น้องของพวกเจ้า ดังเช่นเจ้ารักตนเอง ท่านทั้งหลายครับ ท่านจงใช้รอมฎอนของขวัญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการสะสมเสบียงความดีเถิดครับ ท่านจงบริจาคให้กับพี่น้องของเรา ถ้าไม่มีความสามารถจริงๆ ก็จงดุอาให้แก่กัน สุดท้ายนี้กระผมขอวิงวอนดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ทุกท่านมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์ พร้อมที่จะทำอามัลอิบาดะห์ในเดือนอันประเสริฐแห่งนี้ และขอให้ทุกท่านได้พบกับค่ำคืนไลลาตุลกอดร์ คืนที่พวกเรารอคอย อามีนยาร็อบบัลอาลามีน รอมฎอนของขวัญจากอัลลอฮ์ อัลบะเกาะเราะห์ทรงบอกจุดประสงค์ ให้ปวงบ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์ พวกเจ้าจงถือศีลอดเพื่อตักวา ถือศีลอดใช่เพียงงดอาหาร อีกทั้งการอดกลั้นลดตัณหา อ่านกุรอานบริจาคทานเพื่อนำพา สู่โลกหน้าอาคิเราะห์นิรันดร อัลลอฮุมมะมัสอูน อัยยะฮดียนาญะมีอัน อิลาสวาอิสซะบีล อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب رمضان.